งานของครูนั้นถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะเป็นการวางรากฐานความรู้ ความดี และความสามารถทุกๆด้านแก่ศิษย์ เพื่อช่วยให้สามารถดำรงตนเป็นคนดี มีอาชีพเป็นหลักฐาน และเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับการพัฒนาการศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอสนามชัยเขต ตั้งอยู่เลขที่ 99/1 หมู่ที่ 4 ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวนทั้งหมด 4 แห่ง ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคูยายหมี ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลลาดกระทิง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุ่งพระยา และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่ากระดาน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวทิพวรรณชาลีเครือ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต บุคลากรของสกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต มีจำนวนทั้งหมด 11 คน ประกอบด้วย นางสาวทิพวรรณชาลีเครือ ครูรักษาการในตำแหน่งผอ.สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต นางสาวมินตราทรัพย์โสม ครูผู้ช่วย นางสาวร่มรัตน์พลอยประดับ ครูอาสาสมัคร นางสาวพัฒนาสมบูรณ์ ครูสกร.ระดับตำบลลาดกระทิง นายมนตรีมุมทอง ครูสกร.ระดับตำบลท่ากระดาน นางสาวสาลินีนิรารม ครูสกร.ระดับตำบลทุ่งพระยา นายสมศักดิ์ตุ่มสิริ ลูกจ้างประจำ นายชัยพลสิริชัยเดช ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวชนภัทรศักติมงคล ครูผู้สอนคนพิการ นางยุพินพันพมา ครูผู้สอนคนพิการ และนางสาวพรพิมลฉัตรรำ บรรณารักษ์ห้องสมุด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสนามชัยเขต มีจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ทั้งหมด 515 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 24 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 212 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 279 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสนามชัยเขต มีแนวทางการดำเนินงานของสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ คนไทยได้รับโอกาสการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตเหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีความรู้ความเข้าใจเรื่องระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก โดยมีการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 มีหน้าที่จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ทั้ง 3 รูปแบบ การเรียนรู้ตลอดชีวิต มุ่งเน้นจัดกิจกรรมให้กับประชาชน ทุกเพศ ทุกวัย สามารถเรียนรู้ได้ไม่มีที่สิ้นสุด เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มุ่งเน้นจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัด การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้กับผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อมุ่งให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา